เริ่มโจมตี ไลท์เลเซอร์ ยิงได้ ใช้การไม่ได้
มันแสดงว่าคาสุโอะเฮดเดอร์รอการโจมตีแบบนี้
เพื่อที่มันจะได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว มันล่อให้เราโจมตี หมู่บ้านมีอันตราย
โอ้ยหนีแล้ว ปีศาจแมงวันหัวเขียวตาแดงรู้ได้ไงเห็นนั่นน่ะ เอ้าหนีเนี่ยโอ้ยไม่มองอีก
บ้าจริง
Missile ใช้การไม่ได้ค่ะ
มาตกใจรวมกันอยู่ทางนี้มาตกใจรวมกันอยู่ทางนี้แล้วแล้ว
ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับหนีไปแล้วเข้าเร็วหน่อยครับตัวนี้ครับหนีไปแล้วเข้าหนีไปแล้วครับหนีไปเลยเร็วหน่อยเร็วหน่อยตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ไปแล้ว
คุณฟูบุกิต้องหนีก่อนนะครับคุณฟูบุกิหนีสิ คุณฟูบุกิ
แก
ทำอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกครับ
ปล่อยฉัน
คุณฟูบุกิเดี๋ยวก่อน
ติ๊กโทจะปล่อยมันอาละวาดแบบนี้เหรอ
นั่นมัน
หยุดนะ อภัยให้ไม่ได้แล้ว อภัยไม่ได้เด็ดขาด อย่าทำลายหมู่บ้านนี้ อย่าทำลายหมู่บ้านที่เลี้ยงดูฉันมา
คุณฟูบุกิ
ฟูบุกิ
คุณน้าอันตรายว้าว
ที่สามารถขับเคลื่อนได้
เชื้อเพลิงกำลังลดลงอย่างรวดเร็วครับ
พลังงานเทคเซนเดอร์ถูกดูดออกไป
ชิโนบุโดกากิ คอสมอส
เฮซันเดอร์กลับสู่สภาพเดิมแล้ว ลำแสงเมื่อกี้ก็คือ
เป็นแสงปล่อยรีโดริสที่ถูกคาโซเฮดเดอร์ดึงมาประกบร่าง
ทำลายคาโซเฮดเดอร์ที่ใช้สารเคมีประกอบไม่ได้
Ultraman Cosmos สามารถอยู่บนพื้นโลกได้ไม่เกิน3 นาที เพราะฉะนั้นคราวนี้เขาจะทำลายปีศาจคาซิโอเฮดเดอร์ได้หรือไม่
โอ้
เป็นพลังที่ยอดเยี่ยมมาก
ขนาดมันยังดูดไปไม่ได้เลยอะโอ้
สำเร็จแล้วค่ะกัปตัน
เสร็จไปแล้วอีกรายหนึ่ง ช่างแข็งแกร่งจริงๆอุลตร้าแมน
คุณฟูบุกิ คุณฟูบุกิครับ รู้สึกตัวแล้วใช่ไหม
หมู่บ้านเป็นไงบ้าง
ปลอดภัยฮะ สบายใจได้เลยครับ
อย่างนั้นเหรอ
ทางกัปตันเนี่ยเขาบอกผมมานะฮะ ว่าตอนที่คุณฟูบุกิเป็นเด็กเนี่ย ร่างกายอ่อนแอ ก็เลยไปรักษาตัวอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นน่ะนะฮะ
จะบอกทำไมก็ไม่รู้ หมู่บ้านหิ่งห้อย คือหมู่บ้านที่ทำให้ฉัน มีสุขภาพที่แข็งแรงหายเป็นเด็กขี้โรค แต่ว่าตัวฉัน กลับไม่เคย ได้ตอบแทนบุญคุณที่นั่นเลยสักนิดเดียว
ทีมรักษาสิ่งแวดล้อม SRC จัดการขยะหมดแล้วฮะ แล้วก็กำหนดให้หมู่บ้านหิ่งห้อยเนี่ยเป็นเขตดูแลพิเศษด้วยนะครับ
จริงเหรอเนี่ย
ฮะ แล้วพวกหิ่งห้อยตัวจริงเนี่ย ต้องกลับมาแน่ครับ
ฉันชักเจอ นี่ตีซีมากเกินไปแล้ว
โอ้เจ็บนะ
นี่
โอ
อาฮ่า
้ ท่าทางจะปกติดีแล้วนี่
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ
นี่ค่ะ ของมาเยี่ยมค่ะ เป็นพุดดิ้งของโปรด
โอ้จริงเหรอเนี่ย
พุดดิ้ง คุณฟูบุกิชอบพุดดิ้งเหรอเหลือเชื่อไม่เข้ากับใบหน้าเลยนะครับ
อย่าปากดีหน่อยเลยนะ
ขอชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ให้หรอก
ขี้เหนียวจังเลยของฟรีนะเนี่ย
เขาให้ฉันคนเดียว
ก็แค่ชิ้นเดียวอย่าเหนียวเลยนะ
ไม่ให้เด็ดขาด
หยุด
โถ่
ไม่ให้
สักทีเถอะนะ
เอ้ยขอ
เห็นร่าเริงแบบนี้ฉันก็ดีใจนะ เอาเป็นว่าหายดีแล้วก็ขอฝากด้วยนะ
ถูก
คู่หูลมใบไม้ผลิ
ฉายาของจอมยุทธ
คู่หู
คู่หู
ลมใบไม้ผลิ
ลมใบไม้ผลิ
Why なぜだろう、誰かを救えるはずの力で誰もがまた争う。何度でも始めよう新しい明日を、夢を追いかけて全てが変わる。いつだって君を心は見ている。愛はどこにある、その答えから君だけの勇気必ず探し出せるさ。